ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง เกม Channel ครับ วันนี้จะมาเล่นเกมสนุกนะครับ วันนี้จะมาเล่นเกมสนุกครับ ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เราผมจะมาแทงห้อง หนึ่งพันเลยนะครับ มาดูกันครับ เกมแรก ไม้แรกเขาแทงครับ โอ้ มาดูครับ เขาจะแทงได้สวยไหมครับ เขาจะเปิดมุมมาได้สวยครับ โอ้ เปิดมา เข้าไหมครับ เข้าครับ เข้าครับ อย่างนี้เข้านะครับ อย่างนี้เข้านะ ดูครับ มาดูครับ เข้าไหมครับ เข้า อย่างนี้เข้านะครับ อย่างนี้เข้านะ โอ้โห ไม่มีตัวกินเลยครับ มาดูครับ มาดูไม้ของเขา โอ้โห แทงฝังมากครับ คมมากครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องเกม Channel ครับ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ โอ้โห เขาลงไปอีกแล้วครับ น้องๆดูมันแทงนะครับ โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายเลยครับ เจอเกมนี้เข้ามาครับ กดดันครับ โอ้โห โอ้โห กดดันมากครับ ลองดูครับ โอ้โห มาครับ มา โอ้โห บางจัดครับ เดี๋ยวเราแก้มือครับ จะได้แก้มือไหมครับ เขาแทงมาคมขนาดนี้ครับ เราจะได้ชนะไหม มาดูกันครับ สวยสวยสวย อันนี้เขาสวยเลยนะครับ เพราะเขาแทงลูกตรงฝั่งตรงข้ามเข้าครับ โอ้โห มาดูครับ ผมจะแทงเข้าหรือเปล่าครับ ตอนนี้เปลี่ยนสีครับ เปลี่ยนลูกครับ ไม่เข้าครับ ไม่เข้า โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเข้านะครับ อย่างนี้ครับ ไม่เข้าครับ อย่างนี้ ฝั่งของผมจะแทงยังไงครับคราวนี้ มาดูครับ น่าจะเข้าครับเกมนี้ รอดูครับ เขาจะเบิ้ลลงไหมครับ ไม่เข้าครับ อย่างนี้ไม่เข้าแน่นอนครับ เห็นไหมครับ ไม่เข้าครับ โอ้โห มาบังสนุกผมไว้อีกด้วยครับ นี่ครับ โอ้โหครับ รอดูครับ เขาน่าจะปิดเกมไปครับเกมนี้ เดี๋ยวผมจะลองขอแก้มือกับเขานะครับ เขาจะเอาไหม เขาไม่น่าจะเอาครับ งั้นเราก็ไปเล่นห้องใหม่ครับ เรามาเล่นห้อง หนึ่งพันนี้ครับ โอ้โห เวลยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้าครับ มาดูฝีมือครับ ฝีมือครับ มาดูครับ มาดูครับ โอ้โห ขาวเข้าไปด้วยครับ โอ้โห น้ำตาลอยู่ปากรูเลยครับ ดูไม้เขาครับ โอ้โห ดำปิดเลยครับ เติมถ่านครับ ไม่เติมไม่ได้ครับ ผมมีสามไม้ครับ โอ้โห ไม่รู้เขาแทงอะไรของพี่เขานะครับ ตอนนี้เขาน่าจะแทงแบบ ไม่รู้ครับเขาแทงยังไงครับ มาดูของผมครับ มาดูของผม รอดูนะครับ ดูครับ กินยาวๆครับ โอ้ย สามสามครับ ดูแต้มครับ ดูแต้ม ถ้าเกิดเขาแทงอย่างนี้ไม่เหลือแล้วครับ มาดูครับผมจะแก้เกมได้ไหมครับ สองเกมแล้วครับ โอ้โห ไม่เข้าครับพี่น้อง มาดูของผมครับ โอ้โห ดูครับ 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 ผมจะเอาตัวนี้ลงก่อนครับ ดูครับ ดูนะครับ ดูครับ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปต่อกับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อน้องๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ เดี๋ยวมีเกมใหม่ๆพี่จะมาลงให้ดูนะ เผื่อคลิปหน้าจะไปเจอกับเกม อาร์ โอ วี ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปแก้เกม อาร์ โอ วี นะครับ ครับกราบสวัสดีครับ